มาอัปเดตทางฝั่งกกต.กันหน่อยนะครับหลังจากที่ปรากฏเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองกกต.ทั้งหกท่านเดินทางไปดูงานต่างประเทศทั้งๆที่งานล้นมือช่วงใกล้เลือกตั้งเมื่อวานนี้สำนักงานกกต.ออกเป็นเอกสารชี้แจงครับอธิบายว่าการเดินทางทุกอย่างเป็นไปตามโครงการที่ตระเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าแล้วยืนยันมีการหารือร่วมกับทางกระทรวงการต่างประเทศก่อนที่จะมีหนังสือเชิญพิจารณาดูแล้วเห็นว่าโครงการดังกล่าวมันเป็นประโยชน์ก็เลย
ค่ะ
เดินทางไปดูงานไม่กระทบกับงานที่ประเทศไทยแน่นอนนะครับและแต่ละเส้นทางที่ไม่ได้เดินทางไปพร้อมกันก็เพราะว่าแต่ละเส้นทางนั้นมีเจ้าหน้าที่เพียงแค่ สี่ถึงห้า คนเท่านั้นก็เลยกระจายกันไปดูงานในแต่ละประเทศถ้าสมมุติว่าต้องมีการประชุมแบบฉับพลันทันด่วนประชุมออนไลน์ได้ยุคนี้สมัยนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการนัดหมายการประชุมเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้ชี้แจงก่อนเรื่องการเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนอีกเรื่องที่ชี้แจงก็คือเรื่องของการยื่นคำร้องให้พิจารณานโยบายเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่มีพรรคการเมืองมาหาเสียงเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการสอบสวนแล้ว ทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบนะคะ และไม่สามารถจะยกขึ้นมาพิจารณาได้ทันทีนะคะ ส่วนอีกเรื่องคือการขยายเวลาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าที่ระบบมันมาล่มวันสุดท้ายของการลงทะเบียนนะคะ ช่วงเวลานั้นสามารถบันทึกข้อมูลผู้ประสงค์จะลงทะเบียนแต่ว่าการแสดงผลเนี่ยมันลงทะเบียนไม่สำเร็จใช่ไหมคะ ระบบยังสามารถดึงข้อมูลมาทำเป็นรายชื่อผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ได้เกือบทั้งหมด ก็เลยเห็นว่าไม่จำเป็นต้องขยายเวลาการลงทะเบียนแล้วนะคะ ขณะเดียวกันกกต.เปิดตัวแล้วนะคุณผู้ชม เพลงประชาธิปไตยอยู่ในมือของเราค่ะนี่คุณหน้าไหมคะนักร้องคุณโตศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม ครับ
ก็จะเป็นเพลงที่มาประชาสัมพันธ์รณรงค์การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี่แหละค่ะ
อ่าอ่าเลือกตั้งล่วงหน้า เจ็ด พฤษภาเลือกตั้งวันปกติ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงสงกรานต์ครับเช้าที่ผ่านมานี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับบิ๊กตู่
ค่ะ
แคนดิเดตนายกของพรรครวมไทยสร้างชาติครับพร้อมกับแกนนำใส่เสื้อลายดอกเดินสายไหว้พระที่วัดหงส์และวัดระฆังแล้วเดี๋ยวจะมีการลงพื้นที่หาเสียงที่ตลาดวังหลังด้วยนะครับทางท่านนายกยืนยันหลังจากนี้จะเดินสายปราศัยทั่วประเทศครับ
ค่ะอ้าวขณะเดียวกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางเพื่อไทยช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพร้อมแกนนำพรรคและผู้สมัครไปหาเสียงที่ตลาดฉัตรชัยหัวหินนะคะชูนโยบายเรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทใส่กระเป๋าดิจิทัล
อืม
มีแฟนคลับมาให้กำลังใจมีพ่อค้าแม่ขายมามอบดอกกุหลาบมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนี่ค่ะ
ครับ เอาปิดท้ายไปที่พรรคก้าวไกลครับชาวเน็ตแชร์คลิปไอเดียสุดเจ๋ง เล่นน้ำ
ค่ะ
ลอยอยู่บนห่วงยางไปด้วยแล้วก็หาเสียงไปด้วยแบบนี้นะครับ
ค่ะ
คือเป็นไอเดียที่เจ๋งมากๆคือก่อนหน้านี้ก้าวไกลเขาก็จะมีการ ขายนโยบายตามสี่แยกไฟแดงก็มีมาแล้วจำได้ใช่ไหมฮะโปรโมทคนเดียวก็มีมาแล้ว
เออ ค่ะ อืม
ครั้งนี้ไปเที่ยวทั้งทีช่วงสงกรานต์กระโดดน้ำโชว์ไม่พอล่องห่วงยางหาเสียงกันไปเลย
ค่ะ
นี่เป็นคลิปที่ขอนแก่นนะ
พรรคอื่นเนี่ยเขาเดินหาเสียงกันเหงื่อไหลใครย้อยนะคะ เอาหาเสียงยังไงให้ไม่ร้อนก็แบบก้าวไกลนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เออ ครับ
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศสีสันนะคะ คือวันหยุดสงกรานต์แต่ว่าตอนนี้นักการเมืองหยุดไม่ได้จริงๆ ต้องเร่งหาเสียงนะคะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้